สวัสดีค่ะ ฝึกภาษาไทยวันนี้ เราจะทบทวนประโยค เจ็ดประโยค จากคำศัพท์ สามคำ ได้แก่ บ้าน ซื้อ ขาย บ้าน ซื้อ ขาย บ้าน ซื้อ ขาย มาดูประโยคกันนะคะ หนึ่ง ไปเที่ยวบ้านผมไหมครับ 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 สอง ผมอยู่บ้านคนเดียวครับ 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 สาม ผมอยากซื้อบ้าน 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 สี่ ผมจะซื้อกระเป๋าให้คุณ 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 ห้า ผมอยากขายบ้าน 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 หก คุณขายอะไรครับ คุณขายอะไรครับ เจ็ด คุณขายแพงมากครับ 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 คุณชอบไหมคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ